การประกันคุณภาพภายนอกนะครับ ประเด็นที่ 1 ที่มาของการประกันคุณภาพภายนอก การประกันคุณภาพภายนอก เป็นการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษา เพื่อให้มีการติดตามและตรวจสอบคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงความมุ่งหมาย หลักการ และแนวการจัดการศึกษาในแต่ละระดับ ซึ่งระบุไว้ในมาตรา 49 กำหนดให้มีสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา เป็นองค์การมหาชน เรียกชื่อย่อว่าสมศนะครับสมศ.ทำหน้าที่พัฒนาเกณฑ์ วิธีการประเมินคุณภาพภายนอก และทำการประเมินผลการจัดการศึกษา เพื่อให้มีการตรวจสอบคุณภาพของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงความมุ่งหมาย หลักการ และแนวการจัดการศึกษาในแต่ละระดับตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้นะครับ ทั้งนี้กำหนดให้มีการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษาทุกแห่งอย่างน้อย1ครั้งในทุก5ปี นับตั้งแต่การประเมินครั้งสุดท้าย และเสนอผลการประเมินต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณชนนะครับสมศ.ได้ดำเนินการประเมินคุณภาพภายนอก รอบแรก พ.ศ. 2544 ถึง 2548 รอบ 2 พ.ศ. 2549 ถึง 2553 รอบ 3 พ.ศ. 2554 ถึง 2558 และรอบ 4 พ.ศ. 2559 ถึง 2563 นะครับ ในการประเมินรอบ 4 สมศ.มีแนวคิดในการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยในการประเมิน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการประเมิน ทำให้ลดภาระงานด้านเอกสาร รวดเร็ว ทันสมัย และประหยัดค่าใช้จ่าย โดยทำแผนเข้าประเมินเชิงพื้นที่สำหรับสถานศึกษาที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันนะครับ ประเด็นที่ 2 หลักการสำคัญของการประเมินคุณภาพภายนอก 1. เป็นการประเมินเพื่อมุ่งให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องการตัดสิน การจับผิด หรือการให้คุณให้โทษนะครับ 2. ยึดหลักความเที่ยงตรง เป็นธรรม โปร่งใส มีหลักฐานข้อมูลตามสภาพความเป็นจริง Evidence Based มีความรับผิดชอบที่ตรวจสอบได้ Accountability นะครับ 3. มุ่งเน้นในเรื่องของการส่งเสริมและประสานงานในลักษณะกัลยาณมิตรมากกว่าการกำกับควบคุมนะครับ 4. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการประเมินคุณภาพและการพัฒนาการจัดการศึกษาจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ และ 5 มุ่งสร้างความสมดุลระหว่างเสรีภาพทางการศึกษากับจุดมุ่งหมายและหลักการศึกษาของชาติ ตามที่ได้กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2542 โดยให้เอกภาพเชิงนโยบาย แต่ยังคงมีความหลากหลายในทางปฏิบัติที่สถาบันกำหนดเป้าหมาย และพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เต็มศักยภาพของสถาบันและผู้เรียนนะครับ หลักการประเมินคุณภาพภายนอกต้องสอดคล้องกับที่กฎกระทรวงว่าด้วยระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษา พ.ศ. 2553 ในหมวด 3 ได้ระบุว่าการประกันคุณภาพภายนอกให้คำนึงถึงจุดมุ่งหมายและหลักการดังนี้ ประเด็นที่ 3 จุดมุ่งหมายและหลักการ 1. ให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 2. ยึดหลักความเที่ยงตรง เป็นธรรม และโปร่งใส มีหลักฐานข้อมูลตามสภาพความเป็นจริง และมีความรับผิดชอบที่ตรวจสอบได้ 3. สร้างความสมดุลระหว่างเสรีภาพทางการศึกษากับจุดมุ่งหมาย และหลักการศึกษาของชาติ โดยให้มีเอกภาพเชิงนโยบาย ซึ่งสถานศึกษาสามารถกำหนดเป้าหมายเฉพาะ และพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เต็มศักยภาพของสถานศึกษาและผู้เรียนนะครับ 4. ส่งเสริมสนับสนุนและร่วมมือกับสถานศึกษาในการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษานะครับ 5. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการประเมินคุณภาพและพัฒนาการจัดการศึกษาของรัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บุคคล ครอบครัว องค์กรชุมชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถานประกอบการ และสถาบันสังคมอื่นนะครับ และ 6 ความเป็นอิสระ เสรีภาพทางวิชาการ เอกลักษณ์ ปรัชญา ปณิธาน วิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของสถานศึกษานะครับ และประเด็นที่ 4 นอกจากนี้กฎกระทรวงได้กำหนดให้ทำการประเมินคุณภาพภายนอกดังนี้ 1. มาตรฐานที่ว่าด้วยผลการจัดการศึกษาในแต่ละระดับและประเภทการศึกษา 2. มาตรฐานที่ว่าด้วยการบริหารจัดการศึกษา 3. มาตรฐานที่ว่าด้วยการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และ 4. มาตรฐานที่ว่าด้วยการประกันคุณภาพภายในนะครับ